จะเอามุกขำๆอะไรให้ฉันอีกเหรอฮะ แล้วก็ น้ำเหล้าที่เราได้กินไหมจะนายจ๋า soldier soldier ตอนเวลานายไม่อยู่อ่ะฉันกินอะไรไม่ได้เออ อ่ะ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 อิสระจากอินทรีย์ กูลิกแม็กเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเสียชีวิตในปี ปี สองพันยี่สิบ